เลือกรุ่นไหนดีระหว่าง CD20 กับ AI3 5G คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ดีไซน์ของตัวเรือนค่ะ CD20 จะเป็นดีไซน์ตัวเลขนะคะดีไซน์แบบ 890 อ่ะ ส่วน AI3 นะคะ จะเป็นดีไซน์ซีรีส์ Ultra ค่ะ เขาก็จะมีความหนาขึ้นมานิดนึง แล้วก็เป็นจอตรงนะคะ ส่วน CD20 จะเป็นแบบจอโค้งตามฉบับซีรีส์ตัวเลขอ่ะ ให้ดูรอบๆเครื่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ทั้งสองจะสามารถล็อกสายได้ใส่สายเดียวกันได้นะคะ มีเซ็นเซอร์จริงและมีกล้องจริง ๆ ค่ะ ตัวกล้องก็จะอยู่ด้านขวาเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยนะ เวลาใช้งานกล้องก็เหมือนกันนะคะ สามารถดึงตัวกล้องออกมาแบบนี้ได้เลย ทั้ง 2 รุ่นกล้องก็จะมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังใช้งานได้เหมือนกันนะคะ นี่หมุนเป็นกล้องหลังเหมือนกันได้เลยแบบนี้จ้ะนี่ค่ะกล้องหลัง ความชัดก็คือดูจากในตาจริงแล้วอ่ะเท่ากันเลยเหมือนกันเลย กล้องตัวนี้ก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายสตอรี่สแกนจ่ายได้ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะศูนย์จะมีtouch slide ด้านข้าง แล้วก็เป็นปุ่มกดพร้อมๆกัน ส่วน AI 3 5G ตัวนี้จะเป็นปุ่มกดอย่างเดียวเลยนะคะ ถาดใส่ซิมอยู่สีส้มตรงนี้ แล้วก็ถาดใส่ซิมของตัว CD จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ AI 3 ก็จะมีตัวเรือน 2 สีนะ สี Starlight แล้วก็สีดำค่ะ CD 20ก็เช่นเดียวกันมี 2 สีตัวเรือนให้เลือกสี Starlight และสีดำต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ CD 20ความจุ 64 กิก แล้วก็ตัว AI 3 5G ความจุ 32 กิกค่ะ นี่เลยสามารถโหลดได้ทุกแอปเหมือนกัน ผ่าน Play Store ได้เลยนะคะ นี่โหลดเองเลยอยากใช้แอปอะไร กดเข้ามากดดาวน์โหลด กดติดตั้งแบบนี้ได้เลยนะคะ เหมือนกันแอปต่างๆ ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือเราสามารถล็อกอินดาวน์โหลดแอปต่างๆล็อกอิน account ต่างๆ ในตัวสมาร์ทวอทช์ของเราได้เลยนะคะ คือการใช้แทนมือถือโดยที่ไม่เชื่อมต่อมือถือนะคะ ทั้ง 2 รุ่นไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือ และทั้ง 2 รุ่นนะคะ สามารถตั้งล็อกรหัสผ่านหน้าจอเป็นตัวเลข และสามารถใช้งานFace ID ได้ทั้ง 2 รุ่นนะคะการตั้งรูปภาพหน้าจอทั้งตรงเมนู แล้วก็ตรงล็อกหน้าจอสามารถตั้งรูปเราได้ทั้ง 2 รุ่นเลย ต่างๆ เราล็อกอินได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถดูวิดีโอดูซีรีส์ผ่านตัวนาฬิกาได้ทั้งหมดเลยล็อกอินได้ทุกแอป อย่างเช่นแอปซีรีส์นะคะ ทั้ง 2 รุ่นก็จะรองรับด้วยนะคะ สามารถดูซีรีส์ได้เลยผ่านตัวนาฬิกาของเรานะคะ ล็อกอินได้ทุกแอปจริงๆ ดูแบบเต็มจอได้ทั้ง 2 รุ่นค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อตัวหูฟังไร้สายลำโพงบลูทูธได้ทั้ง 2 รุ่นเลย ทั้ง 2 รุ่นสามารถล็อกอิน Wallet แล้วก็สแกนจ่ายเงินโอนเงินผ่าน Wallet ได้นะคะ มี GPS ทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ ติดตามได้แล้วก็เรียกรถมารับสั่งของกินได้เลยผ่านตัวนาฬิกาของเรานะคะ เพราะว่าเขามี GPS เนาะ เปิด map นำทางได้ทั้ง 2 รุ่นด้วยนะคะ บอกแล้วว่าฟังก์ชันเหมือนกัน แตกต่างที่ดีไซน์ของตัวเรือน ใครชอบตัวเรือนไหน ชอบดีไซน์ตัวเรือนไหนไปรุ่นนั้นได้เลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเท่ากันค่ะ ราคาเท่ากันเลยทั้ง 2 รุ่น